เราก็ยังเปลี่ยนไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะไม่เป็นไรหรอกหลอกตัวเองพูดง่ายๆคนคนส่วนใหญ่จะใช้คำว่าหลอกตัวเอง เข้าใจป่ะแต่ถ้าคุณไม่หลอกตัวเองมันจะไม่สำเร็จ มันเราแล้วเราไม่ต้องใช้คำว่าหลอกตัวเองด้วยมันดูเหมือนกับว่าเก๊ของเก๊ใช่ไหมไม่ใช่ แต่มันจะต้องเป็นแบบนี้ ไอคนที่ไม่ที่พูดบอกว่าต้องอันนั้นหลอกตัวเองเขาแค่ไม่เข้าใจ เขาไม่เข้าใจว่าก่อนกระบวนการเปลี่ยนทั้งหลายแหล่ คุณจะต้องเป็นคนใหม่ก่อนเลยเป็นคนใหม่ identity คนใหม่เลย เสร็จแล้วมันจะเริ่มเปลี่ยนจากกระบวนการ กระบวนการคือพฤติกรรมคุณก็จะเริ่มเปลี่ยนละ กระบวนการก็คือพฤติกรรมด้วยแหละพฤติกรรมของของการเป็นคุณจะเริ่มคิดเหมือนคนไม่สูบบุหรี่ คุณจะเริ่มคิดเหมือนคนผอม คนหุ่นดีเข้าใจป่ะคุณถ้าเกิดคุณพยายามจะลดความอ้วนเนี่ยด้วยการลดแค่ผลลัพธ์อย่างเดียว แต่ไม่เคยคิดเหมือนคนหุ่นดีไม่เคยมีไลฟ์สไตล์เหมือนคนหุ่นดี มันจะไม่สำเร็จเดี๋ยวก็กลับมาใหม่อ่ะเดี๋ยวก็โยโย่อ่ะ แต่มันต้องเปลี่ยนที่ตัวเองเลยไอ้ มันต้องเปลี่ยนที่ ตัวฉันก่อนเลยเปลี่ยนต้องเปลี่ยนที่ความกระบวนการการคิดทั้งหมดและตัวตนทั้งหมดก่อนเลย และนี่ตรงกับ ไม่โอ้โหวิทยาศาสตร์ล่าสุดของคนนี้สิ่งที่จิตวิญญาณที่อับราฮัมฮิกสอนจิตวิญญาณตั้งแต่สมัย สองพัน ปีที่แล้วที่อยู่ในไบเบิล ตรงกันหมดเลย วันนี้ผมถึงบางวันนี้วันนี้ผมถึงแบบถึงเอ่อ ตอนเช้าเนี่ยคือทุกเช้าผมจะตื่นขึ้นมาแล้วก็ออกกำลังกายแล้วก็อ่านหนังสือผมจะอ่านหนังสือทุกเช้าตอนที่สมองโล่ง ความจริงข้อนี้ข้อเดียว ที่จะเปลี่ยน identity ความจริงที่บอกว่าเปลี่ยน identity ก่อน เปลี่ยน I am ก่อนเปลี่ยนฉันเป็นใครก่อน มันทำให้ผมเข้าใจหลักจิตวิญญาณหลักวิทยาศาสตร์หลักจิตวิทยามันตรงกันหมดเลย และนี่เป็นความจริงจริงๆที่วันนี้อยากจะมาแบ่งปันให้คุณ มันคืออะไร สรุปเดี๋ยวผมจะแชร์อันนี้หน่อยนึง อันนี้เป็นหนังสือที่ผมเขียนมาประมาณกี่ปีที่แล้วห้าปีที่แล้ว ทุกคนชอบหนังสือเล่มนี้มาก แล้วผมเอาสรุป I am ทั้งหมด คือผมสร้างมันก่อนที่มันจะเป็น พูดง่ายๆฝรั่งใช้คำว่า I am ใช่ไหม แต่ว่าผมใช้ภาษาไทยก็ใช้คำว่าฉันเป็น หรือฉันเป็นคน เวลาคุณพูดคำว่าฉันเป็นคน แบบไหนนะ คุณจะเป็นแบบนั้นเลย พูดกับพูดด้วยความเชื่อเช่นถ้าคุณพูดบอกว่า ฉันเป็นคน หุ่นดี เวลาคุณพูดคำว่าฉันเป็นคนหุ่นดีแล้วคุณเชื่อคำนั้นนะ ถึงแม้ว่าบางทีเนี่ยคุณอาจจะทานเยอะไปหน่อยคือกระบวนการกระบวนการกูพลาดไปหน่อยนึง คือพฤติกรรมพลาดไปหน่อยนึงตรงนี้ ผลลัพธ์เลยอ้วนขึ้นมาหน่อยนึง สองสาม กิโล แต่ในหัวใจของคุณมันยังบอกตัวเองบอกฉันเป็นคนหุ่นดี เดี๋ยวสักพักมันก็กลับมา ที่เดิม มันก็ลดลงมาที่เดิมเพราะในหัวใจมันคือฉันเป็นคนหุ่นดีมัน believe ไปเรียบร้อย แต่ว่าถ้าเกิดคุณ เอ่อเหมือนผมเนี่ยพูดกับตัวเองเสมอฉันเป็นคนสุขภาพดีและหน้าเด็กฉันเป็นคนสุขภาพดีและหน้าเด็กพูดทุกเช้าพูดกับตัวเองทุกวัน ไม่ว่าจะตัวเลขมันอายุเท่าไหร่ นั่นคือเอาคำแต่กูไม่สน ฉันฉันคือคนหุ่นดีและหน้าเด็กกูไม่สนทั้งสิ้น ฉันคือคนหุ่นดีและหน้ามันเปลี่ยนจากภายในทุกอย่างเปลี่ยนจากภายในหมด เพราะฉะนั้นเนี่ย เรื่องนี้นะ คุณได้ไปวันนี้แพงมากเลยมันจะน้อยคนที่จะมาสรุปให้คุณแบบนี้ได้นะในประเทศเนี้ยไม่มีใครสอนแบบนี้ไม่มีใครเข้าใจที่รู้ว่าแล้วมัน confirm ได้ด้วยวิทยาศาสตร์ confirm ได้เรื่องจากจิตวิญญาณเรื่องจิตวิญญาณ spiritual ไม่ว่าจะเป็นศาสนาศาสนาไบเบิลเนี่ยพูดเรื่องนี้มา สองพัน ปีแล้ว หลักวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็นด็อกเตอร์โจดิสเพนซาหรือว่าเจมส์เคลียร์ที่พูดเรื่องของนิสัยการสร้างนิสัย หรือว่า โอ้ยนักปราชญ์ที่ผมอ่านอ่ะพูดอย่างนี้เหมือนกันหมดอ่ะสมมติได้ผมนี่ผมจะผมจะแชร์ให้ดูว่า ผมเคยสอนเรื่องพวกนี้ในเอาไอ้วาจาประกาศสิทธิ์ให้ดู อันนี้ สิ่งที่คุณพูดกับตัวเองซ้ำๆจะกำหนดอนาคตคุณคุณคิดดูหนังสือเล่มนี้ผมมาเขียนมาห้าปีแล้ว แล้วเรื่องนี้ผมรู้มาตั้งแต่ผมอายุสิบสี่ ผมถึงกล้าเอามาสอนพวกคุณเพราะผมเอาไปใช้แล้วมันเปลี่ยนชีวิตผมแล้วผมรู้ว่าวิธีการที่เปลี่ยนเร็วที่สุดนะ วิธีการที่จะเปลี่ยนตัวเราเองที่สุดเลย กูเป็นคนคนนั้นเลย พูดอีกทีนะเรื่องนี้สำคัญมาก เรื่องนี้ชัดมากผมต้องการให้คุณมาช่วยเปลี่ยนประเทศกับผมผมต้องการทำเปลี่ยนพวกคุณเนี่ยให้เป็นคนที่ เป็นคนมหัศจรรย์นะเป็นยอดมนุษย์อะพูดง่ายๆกูต้องการทีมอเวนเจอร์เข้าใจเปล่าผมต้องการทีมอเวนเจอร์พวกคุณมาเป็นทีมอเวนเจอร์ให้ผมหน่อย ผมต้องการพวกคุณทีมอเวนเจอร์ หนึ่งพันสามร้อย คนวันนี้ มาเป็นทีมอเวนเจอร์เปลี่ยนประเทศนี้ด้วยกันเป็นซูเปอร์แมนทั้งหมดเลย ซูเปอร์แมน superwoman ผมต้องการบิวอันเนี้ย วันๆพูดกับตัวเองตอนเนี้ย ฉันเป็นยอดมนุษย์ แล้วก็ทุกอย่างเปลี่ยนจากภายในหมดยกตัวอย่างคาถาพวกเนี้ยผมโหนี่คุณเขียนผมผมเขียนเล่มนี้ก่อนที่ผมจะได้พันล้านตอนนี้ผมได้พันล้านแล้วนี่ ฉันเป็นอภิมหาเศรษฐีระดับพันล้านบาทตอนนั้นตอนเขียนก็รู้สึกว่าพันล้านแม่งไกลตัวนะ ตอนนั้นห้าปีแล้วที่แล้วก็ได้หลักร้อยล้านเองอะ แต่ก็ไม่ไปเขียนไปก่อน ทุกอย่างเขียนไปก่อนช่างมันแล้วเราแอคเป็นคนนั้นเลย ฉันเป็นพี่มหาเศรษฐีระดับพันล้านบาทหรือมากกว่านั้นหรือมากกว่านั้นแถมไปด้วยนะ คือเอ่อเกิดว่าจักรวาลให้มาเกินพันล้านเอาเปล่าเอาดิใช่ไหม
เอา
อย่าอย่าไปกำหนด พันพันล้านพันล้านพอนะไม่เอาพันล้านหรือมากกว่านั้นก็โอเคนะ บอกจิและฉันร่ำรวยจากการสร้างสรรค์สิ่งดีๆนี่ต้องมีข้อแม้ด้วยเว้ย พูดทุกอย่าง สร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับสังคมเท่านั้นขายเหล้าเอาไหมไม่เอา ขายบุหรี่เอาไหมไม่เอา ขายอะไรที่มันเป็นโทษต่อคนเอาไหมไม่เอาของหวานไม่เอา น้ำตาลไม่เอา มันต้องสร้างสิ่งดีๆให้กับผู้คนเท่านั้น มีข้อแม้เยอะนะ ไม่งั้นผมก็เปิดร้านขายชานมก็ได้นะน้ำตาลเยอะมากแต่ว่าไม่เอา เพราะว่าต้องสร้างสรรค์สิ่งดีๆเท่านั้นก็มันก็เหลือไม่กี่อย่างก็หนังสือ หนังสือคอร์สออนไลน์ coaching อะไรต่างๆที่มันสร้างสรรค์สิ่งดีๆสินค้าและบริการของฉันต้องเป็นสิ่งที่ให้คุณกับทุกคนสิ่งใดที่ไม่ให้ต้นไม้แต่เดียวฉันจะไม่แตะ นี่คุณคิดดูผม ทุกอย่างในนี้มีแต่มีแต่คำคาถาพูดง่าย ฉันเป็นที่รักใคร่ของคนทุกคน
อืม
นี่พวกนี้เขียนไว้หมดครอบคลุมทุกอย่างเดี๋ยวไม่มีนี่ ฉันเป็นผู้ยกระดับความมั่งคั่งของประเทศที่ฉันอยู่
อืม
ฉันเป็นนักธุรกิจที่เก่งและฉลาดฉันเป็นเอาหมดอะ เอาหมดพูดทุกวันอ่านทุกวัน
นี่เขียนกี่ปีที่แล้วนะคะอาจารย์
ส่วนใหญ่อะเขียนมาก่อนห้าปีแต่มารวบรวมไว้ในหนังสือ
แล้วก็ออก
เมื่อห้าปีที่แล้ว
อืม
หนังสือเออเนี่ย แล้ว ผมสอนวิธีการเขียนตัวเองเป็น I am เป็นแบบ เปลี่ยนจากภายในอะ ผมบอกได้เลยนะการเปลี่ยนตัวเองที่สตรองที่สุด การเปลี่ยนตัวเองที่ได้ผลที่สุด และเร็วที่สุดและแรงที่สุดคือเปลี่ยนจากภายใน ออกสู่ภายนอก เคยได้ยินคำว่า be do have หรือเปล่า be do have คนส่วนใหญ่นี่นี่ก็คือ be do have อุ้ยเพิ่งมาเพิ่งมาปิ๊งตอนนี้นะคุณว่าอันนี้ผมไม่ได้เตรียมมานะเพิ่งมาปิ๊งตอนนี้เพราะว่าผมสอน be do have มานานแล้วไงไอ้ be do have be be ก็คือเป็นเป็นทำมีใช่ไหมเป็นทำมีผมเพิ่งมาลิงก์กับตรงนี้นะเพิ่งมาลิงก์เองนะเว้ยเนี่ย
ใช่ใช่
เดี๋ยวนี้เลยคุณ เนี่ยเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่ายิ่งเราสอนเราจะยิ่งเก่งเราจะยิ่งแตกฉานจะยิ่งปิ๊งเพราะอะไร be I am do กระบวนการไปลงมือทำละ have ข้างนอกได้ของมา be do have โอ้โหวันนี้สอนดีมากเลยเว้ย
ใช่
ผมเองยังได้เรียนด้วยเลยนะเนี่ยจริงๆแล้ววันนี้ผมเองก็ได้เรียนแตกฉานมากขึ้นเนี่ยทุกคนนะบอกเลยไปสอนซะเวลาคุณสอนคุณจะยิ่งเก่งคุณจะยิ่งแตกฉานวันนี้ผมเองก็ยังเรียนรู้ด้วยนะ วันนี้กูเอาสองอันนี้มารวมกันได้เลยเว้ยสุดยอดเลยอ่ะมันปิ๊งเป๊ะๆเลยอ่ะแล้วก็อันนี้มาจากรายงานล่าสุดเอ่อวิทยาศาสตร์ล่าสุดของเจมส์เคลียร์ใช่ไหมที่เขียนเป็นเป็นนักจิตวิทยา ดังมากเขาได้รับความเคารพมากในหมู่ใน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 หมู่คนที่แบบคิดแบบวิทยาศาสตร์ แต่เรื่อง be do have คือมันเป็นจิตวิญญาณ be do have มันก็แบบตอนนั้นเหมือนกับไม่มีวิทยาศาสตร์รับรอง ตอนนี้ทุกอย่างแม่งเรียงค่ายใช่กันหมดเลยแล้วผม confirm จากชีวิตของผมเอง ว่า คุณจะเปลี่ยนอะไรคุณต้องเปลี่ยนจากภายในก่อน แล้วคุณรู้ไหมจะจะจะฟังอะไรที่มันเด็ดๆอีกไหม เดี๋ยวจะฟังโอ้โหนี่คุณฟังแล้วคุณจะน้ำตาไหล เอาปากกามาเดี๋ยวพี่จะเขียนให้คนชัดเจนเลยอันนี้อยู่นี่ แป๊บหนึ่งนะ แล้วผมจะรู้เลยว่า แล้วคุณอ่ะวันนี้คุณจะแตกฉานคุณจะเข้าใจโลกนี้เข้าใจชีวิต อ่ะระหว่างที่ผมเขียนให้นะครับไปแชร์ก่อนเลย แชร์กันเยอะๆจะได้ เปลี่ยนมาเปลี่ยนประเทศด้วยกันนะครับ อ่ะระหว่างที่ผมเขียนให้ขอเวลาเขียนแป๊บหนึ่ง พร้อมหรือยัง พร้อมหรือยังพร้อมหรือยัง เมื่อกี้เนี่ยเราพูดถึงคำว่า I am ใช่ไหม I am ก็คือตรงเนี้ย เวลาคุณจะเปลี่ยนอะไรคุณต้องเปลี่ยนจากภายในก่อนคุณจะต้อง define นิยามตัวเองว่าเป็นคนแบบนั้นก่อนฉันคืออภิมหาเศรษฐีฉันเป็นคนที่รักใครไอ้เป็นคนที่รักใครก็ได้นะรักรักผู้อื่นก็ได้นะและฉันเป็นคนที่มีความเมตตาคุณเป็นคนพูดพูดคำนี้ไปก่อนเลย ทั้งๆที่ตอนนี้อาจจะไม่สมบูรณ์แบบตอนนี้อาจจะมีโกรธคนบ้างอาจจะมีเอ่อไม่ชอบคนบ้าง แต่เมื่อไหร่ที่คุณพูดปั้งฉันเป็นคนมีความเมตตา มันเหมือนแปะกะโหลกไปเรียบร้อย แล้วพฤติกรรมของคุณก็จะเป็นแบบนั้น ผลลัพธ์ที่ออกมาก็จะเป็นแบบนั้น วิธีการเปลี่ยนนิสัยที่เร็วที่สุดคือเปลี่ยนจากภายในออกสู่ภายนอก outside inside out เห็นป่ะ คำนี้ change from inside out เห็นไหม change from inside out นี่คือหลักสัจธรรมที่ลงตัวกันทั้ง หลักศาสนา หลักวิทยาศาสตร์จิตวิญญาณ แล้วก็วันนี้ที่สอนเด็ดก็คือ be do have เอามาปนเอามาเอามาเข้าเพราะผมสอน be do have มาตั้งนานแล้วไงแต่ไม่รู้จะอธิบายให้พวกคุณเข้าใจฟังยังไงจนวันนี้มีวิทยาศาสตร์เข้ามารองรับ be แปลว่าเป็น คุณต้องเป็นก่อน แล้วถึงจะทำ เป็นก่อนแล้วถึงจะทำ แล้วถึงจะมีมันแต่คนส่วนใหญ่พลาดหรือว่าเพราะว่าเขาเน้นที่การมีมันก่อน เขาอยากจะ
รอให้
เป็นคนรวยโดยการไปซื้อรถซื้ออะไรมาโชว์ว่าเป็นคนรวย แต่ดีที่สุดเลยคือเป็นคนรวยจากภายในอ่ะ กูไม่แคร์ว่าคนอื่นจะแคร์มันจะมองฉันยังไงว่ากูมีรถหรือไม่กูมีรวยจากภายในเรียบร้อยแล้วถ้าฉันซื้อรถสวยๆแปลว่าเพราะฉันอยากมีมันกูจบกูไม่ได้แคร์ว่าคนอื่นจะมาแต่ดีก่อนคุณจะต้องเป็นมันก่อน be แล้วคุณก็จะทำเหมือนคนคนนั้น ถ้าคุณเป็นคนที่หุ่นดีสุขภาพดี จงเป็น define นิยามตัวเองก่อนว่าฉันเป็นคนมีสุขภาพดี ฉันเป็นคนหุ่นดีฉันเป็นคนหน้าตาดีฉันเป็นคนหล่อพูดคำนี้ไปเลยฉันเป็นคนหล่อฉันเป็นคนสวย พูดคำนี้ไปเลยฉันเป็นคนสวยฉันเป็นซุปตาฉันเป็นคนมีชื่อเสียงฉันเป็นคนดังพูดคำนี้ไปเลย ฉันเป็นคนฮีโร่ให้คนอื่นพูดคำนี้ไปเลย เสร็จแล้วพฤติกรรมของคุณจะเริ่มตามมา นิยามตัวเองก่อน I am ก่อน แล้วพฤติกรรมจะเริ่มตามมาเสร็จแล้วคุณก็จะเริ่มมีมัน be do have ตามสูตรนี้เลย จากข้างในสู่ภายนอกแต่คุณอยากจะรู้อะไรเด็ดๆอีกไหม คุณรู้ไหมในตำราโบราณคัมภีร์โบราณตั้งแต่ไหนแต่ไร อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God คำว่า God นะพระเจ้านะ อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God G O D God ที่แปลว่าพระเจ้า คือคำว่าอะไรรู้ป่ะ เดี๋ยวนะ แป๊บหนึ่ง อันนี้ไม่ค่อยคล่อง God God ก็คือพระเจ้าใช่ไหม
พันหกอาจารย์
คำว่า God ใช่ไหม อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God คือคำว่า เท่ากับ I am เก็ตปะเขียนตรงนี้ไม่รู้เรื่องเลยเว้ยเอาใหม่ ลบ <laughs> โทษทีทุกคน งงไหม โอเค อีกชื่อหนึ่ง เก็ตยังวะเนี่ย
เกต
เก๊ค่ะ
พิมพ์มาค่ะ
อีกเก็ตแล้วเก็ตแล้วเขียนมาเลย อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God พระเจ้า ที่เขียนลงมาเขียนมาตั้งแต่สมัยคัมภีร์โบราณ สองพัน ปีแล้วนะมนุษย์ไม่ชอบไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยจะเชื่อกัน ว่าเขาคือ พระเจ้า I am อีกชื่อหนึ่งคำว่า God คือคำว่า I am อีกชื่อหนึ่งของคำว่า God คือ I am เขียนมา